สวัสดีครับผมจุนจาก VentPRO วันนี้เราอยู่บ้านลูกค้าที่จังหวัดภูเก็ต ลูกค้าท่านนี้ได้ปรับปรุงบ้านใหม่ขนาด 140 ตารางเมตร ซึ่งลูกค้าท่านนี้มีความสนใจในระบบระบายอากาศ ซึ่งนำอากาศจากภายนอก โดยผ่านเครื่องกรองเข้ามาใช้ภายในบ้าน และนำอากาศเสียหรืออากาศที่ใช้แล้วออก บ้านลูกค้าท่านนี้มีขนาด 140 ตารางเมตร เราเลือกใช้เครื่อง Casa R5 ของแบรนด์ชั้นนำอย่าง Swegon จากประเทศสวีเดน ตัวนี้เป็นตัวกรองอากาศ F7 ซึ่งลูกค้าท่านนี้เลือกใช้ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพหรือเชียงใหม่ที่มีค่า PM 2.5 สูง สามารถเลือกใช้ตัวกรองอากาศ F8 ได้ครับ ซึ่งเราจะนำอากาศจากภายนอกผ่านเครื่อง Casa โดยผ่านตัวกรองตัวนี้ และนำอากาศเข้าสู่ภายในบ้าน และในขณะเดียวกันจะนำอากาศเสียภายในบ้านที่ใช้แล้วผ่านตัวกรองตัวนี้และนำออกสู่ภายนอกอาคาร ส่วนตัวนี้เป็น Rotary Heat Exchanger ซึ่งลูกค้าท่านไหนที่กลัวเสียงรบกวน เครื่อง Casa ของเราออกแบบมาเป็นอย่างดีสำหรับป้องกันเสียงรบกวนครับ ซึ่งลูกค้าสามารถมีเครื่องตัวนี้ไว้ภายในอาคารได้ ซึ่งลูกค้าท่านนี้เลือกใช้ระบบเสริม Cooling Coil ซึ่งนำอากาศจากภายนอกผ่านตัว Cooling Coil และลดความร้อนและความชื้นก่อนนำเข้าสู่ภายในบ้าน ซึ่งเรามีการฉนวนท่อ เพื่อรักษาความเย็นและไม่ให้เกิดน้ำหยดครับ